ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวเท่พากินบ้านเฮาเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ผมได้ตำซั่วตำป่าตำรวมมาเลยฮะ เขาจัดให้ผมมา มื้อนี้ผมก็จะมากินกับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ มา เรามากินกันเลยครับผม ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง แซ่บๆ กันครับ แซ่บๆ กับบ่าวเท่ครับ นี่หอยเชอรี่ครับผม เป็นไง อู้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย บ่าวเท่กินเผ็ดบ่ค่อยได้แล้วครับ กินก็มันก็เสอะ โอ้ ช่วงครับเลย ครับ ครับผม โอ้ เผ็ดแฮงครับพี่น้อง เห็นบ่ ข้าวปุ้น ครับ โอ้ แซ่บอีหลีครับ ขอให้ใส่หน่อไม้นำเด้อครับเนี่ย โอ้ โอ้ น้ำตาไหล <coughs> น้ำตาไหลเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดคัก บ่าวเท่ขอยอมแพ้ครับ กับตำป่ารวมแบบสุดยอดเลยครับ ผมให้เต็ม 10 เลยครับ กับเมนูนี้ ขอบคุณที่รับชมบ่าวเท่พากินบ้านเฮานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้บ่าวเท่ของอไง อู้ เผ็ดคัก บ๊ายบาย